ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณได้ทำการสั่งพัสดุนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตคิดเงินเลยฮะ สวัสดีค่ะ อยู่กับชลลี่นะคะ กับรายการ GeekTech Edutainment นะคะ เทคโนโลยีเข้าใจง่ายภายใน 5 นาทีค่ะ ทุกท่านคะเคยเจอกันไหมคะว่า สวัสดีครับ ในเบอร์ใครเหล่านี้เดี๋ยวโทรมาแปลกๆ ทุกท่านน่าจะเคยเจอกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเบอร์ต่างๆเนี่ยที่โทรมาอาจจะเป็นเบอร์ต่างประเทศ ซึ่งเบอร์ต่างประเทศเหล่านั้น เราอาจจะไม่คุ้นเคยค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่า ทีนี้ทำปลือทำปลือนะคะทำปลือเดี๋ยวนะคะทำปลือกดไปปุ๊บเป็นตัวเลขดอกจัน138ดอกจัน1เซเลียมนะคะแล้วก็กดตัวอกนะคะ แต่ทีนี้ค่ะสมมติว่าถ้ามีฮัลโหล ma'am ฮัลโหล my friend มีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ คุณสามารถที่จะกดดอกจัน138ดอกจัน2แล้วก็สี่เหลี่ยมค่ะเท่านี้ค่ะสามารถเปิดได้เหมือนเดิมค่ะย้ำอีกรอบนะคะจดคว้าเรื่อนไว้ให้แน่นนะคะหยิบตั้นปุ๊บแล้วก็มีโทรมาจริงแล้วนะคะรอบนี้นะคะนี่ก็มีโทรมาจริงแล้วเป็นเบอร์แปลกก็ไม่รู้เบอร์ก้อยนี้นี่ถ้าทุกคนเจอปนี้ปุ๊บใช่ไหมตำปลือกดดอกจัน138ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนี่คือการบล็อกค่ะบล็อกไปเลยบล็อกไปรวมไปเลยเขาบอกไม่รับแล้วฉันไม่รับแล้วนะคะแต่สมมติว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ต่างชาติต่างประเทศ ทำปนี้ค่ะ ดอกจัน138ดอกจัน2สี่เหลี่ยมโตค่ะ ไม่ไหวโตกับเพื่อนต่างชาติเกาหลีเหนือใต้ไรก็ว่าไปค่ะ เปิดได้หมดเลยย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสมมติว่าถ้าบล็อกดอกจัน1ถ้าเปิดดอกจัน2นะคะ อย่าลืมค่ะ <laughs> เห็นไหมพ่อแม่พี่น้องคะบอกเลยว่ามันง่ายมากคือมันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ อย่าลืมค่ะมาพบกับชลลี่ไม่แล้วค่ะ GeekTech Edutainment เข้าใจง่ายๆค่ะกับเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย